สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย
ทุกเรื่องที่ที่ผมทำเนี่ย เอากายเข้าแลกเอาใจเข้าแลก สิ่งที่ผมต้องการที่สุดคือผมอยากเห็นมันเร็วๆ
หลังจากพอพี่เก้งได้เข้าไปทำงานโฆษณาแล้วอย่างเงี้ยครับ มีแนวโน้มสูงไหมครับว่าเหมือนมีรู้ตัวไหมว่าตัวเองจะได้มีโอกาสทำหนังในอนาคต
ผมไม่ใช่คน ทะเยอทะยานเฮี้ยนกระหือรือนะ
ครับ ครับ
คือผมรู้สึกว่าผมสามารถ ทำทุกอย่างให้ได้ดี
ครับ
ผมผมคิดอย่างนี้นะผมผมเลยไม่รู้สึกว่าต้องฟันฝ่าเพื่อจะได้ทำหนังเมื่ออายุยี่สิบห้าอะไรไม่อยู่ในความคิดผมเลยอะตอน
ตอนตอน แต่มันเป็นความฝันส่วนหนึ่งที่อยากจะได้ลงไปทำจริงๆตั้งแต่ตอนเรียนนิเทศศาสตร์ไม่ใช่เหรอ
เป็นความรู้สึกว่าทำได้มันมีไม่กี่อย่างในชีวิตนะฮะที่ผมรู้สึกว่าเอออันนี้ผมทำได้ทั้งๆที่ไม่เคยทำนะ
เช่น
ทำหนังเนี่ยฮะ
เอ็มมิวสิกวิดีโอ
มิวสิกวิดีโอรู้สึกไม่ไม่ไม่เคยรู้สึกว่าทำได้
ครับ
มันเลยทำแล้ว พลาดซะเยอะในตอนแรกไงฮะแต่ทำหนังเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าผมทำได้ว่ะผมทำได้ตลอดเวลาทั้งๆที่ไม่เคยทำนะฮะ
ครับ
ถ้าท่านพญานาคสิมีความประสงค์อันใดต่อไปแล้ว ขอให้ท่านปรึกษาบักข้านมันได้โดยตรงเลยครับ เจริญพร
Here it is, Ajin. This is our destiny. Isn't it magnificent? This is our life.
แล้วมีมีความสุขกับหนังสองเรื่องหรือภูมิใจกับหนังสองเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ภูมิใจมากคือคือเหมือนฝันเลยทั้งสองเรื่องนะฮะเหมืองแร่เนี่ยทำมาจากจินตนาการในตอนอ่านหนังสือเลยอะฮะตอนเขียนบทผมแทบไม่ต้องคิดอะไรนะเพราะว่าเคยคิดมา
ครับ ตลอดอยู่เวลาตลอดเวลา
มาหมดอยู่อืมส่วนสิบห้าค่ำนี่คือจินตนาการล้วนๆเลยฮะผมชอบอะผมชอบคนอีสานอะผมว่าคนอีสานสนุกดีผมเชื่อว่าหนังเป็นความคิดเห็นของผู้กำกับอะ สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมกำกับหนังด้วยความรู้สึกของของคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยอะฮะ ผมรู้สึกกับเขายังไงผมก็จะทำออกมาแบบนั้น
เหมืองแร่ของเราเคลื่อนทัพอีกครั้งด้วยแม่ทัพชาวออสเตรเลียคนนี้
ในบรรดาผู้กำกับเองทุกคนให้เป็นเสียงเดียวกันว่าหนังที่พี่เก้งทำเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีคุณค่าจริงๆ คือสิ่งที่เราคิดมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะหรือว่าเราหวังไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าหนังมันขายไม่ออกขายไม่ได้เนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
เรื่องรายได้อะ มันมันมีคำตอบที่ไม่ยากเลยฮะเปอร์
ครับ
ก็คือว่ามันอาจจะยังไม่ง่ายพอผมยังเข้าใจ คนที่เดินอยู่ตามถนนอย่างนี้ยังไม่พอ
ครับ
เวลาเราทำหนังเนี่ยฮะมันจะมีมันจะมีอยู่สองอารมณ์นะฮะเปอร์อารมณ์หนึ่งคืออารมณ์ที่
ครับ
ตอนตอนตัวหนังของมันเสร็จอะเสร็จออกมาจากแลบเนี่ยฮะเราจะรู้สึกโอ้มันเหมือนฝันเลยว่า
อ่า
มันมันเหมือนภาพที่เรากำลังคิดเลย
เหมือนที่เรา จินตนาการเลยอ่า
โอ้มันดีกว่าคิดอีกนะแต่ทันทีที่หนังฉายเนี่ยมันก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะฮะซึ่งหนังดี จะไม่ได้เงินหรือว่าหนังไม่ดีจะได้เงินไม่ไม่เกี่ยวอะไรเลยครับผมว่าหนังที่จะได้เงินหรือไม่ได้เงินคือคือไปตรงกับ
ครับ
ไอ้พาดหัวในในใจเขาหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะครับเปอร์
ทุกวันนี้พี่เก้งมีอะไรจะแนะนำกับคนที่กำลังอยากจะเป็นผู้กำกับในอนาคตไหมครับ
ผมผมชอบงานน้องๆนะคือ ผมได้รับ เชิญเป็นกรรมการตัดสินหนังส่งหนังสั้นอะไรเนี่ยบ่อยมากแต่แล้วผมพบว่าเกินครึ่งของงานที่ผมดูเนี่ย
บ่อยมาก
มันเป็นงานที่แค่อยากจะเอากล้องมาถ่าย ภาพหวือหวาหวือหวาหรือว่าตัดต่ออะไรแปลกๆหรือใส่เทคนิคคือคืออยากจะเป็นแค่เควนตินว่าสลับเรื่องหรือว่าทำอะไรอธิบายคืออยากจะแค่ทดลองทางภาพยนตร์น่ะถ้าน้องๆไม่ได้มีความคิดเห็นอะไรที่หรือว่าคิดอยากจะเล่าอะไรอ่ะไม่ต้องทำก็ได้นะฮะ
ทดลอง
คือไม่ได้มีใครว่าอะไร
สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากพี่เก้งแล้วก็อยากจะบอกต่อกับคุณผู้ชมก็คือ ไม่ว่าคุณจะทำหนังอะไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดการที่คุณจะทำหนังนั้น ให้มันเป็นหนังที่ดีได้ทำให้มีคุณค่าคนอื่นได้ คุณต้องเอาใจใส่ลงไปในนั้น และสุดท้ายแล้วหนังนั้นมันจะเกิดประโยชน์ที่เกิดขึ้นมาจากตัวคุณเองอย่างแท้จริงนะฮะอันนี้คือเรื่องราวของไอดอลของเราในวันนี้ครับพี่เก้งจิระ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
มะลิกุลวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บทเรื่องหนึ่งเนี่ยเรานั่งเขียนกับคนเขียนบทเป็นปีๆอ่ะ เมื่อหนังเนี่ยมันเซตตัวของมันแล้วมันจะมีชีวิตของมันนะฮะ บางครั้งเราไปกำหนดมันไม่ได้หรอกว่าหนังทุกเรื่องมันจะทำเงินแต่หนังเรากำหนดได้ว่าหนังทุกเรื่องเนี่ยมันจะมีคุณค่าของมันอย่างไร
ที่คุณผู้ชมชมจบไปนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตพี่เก้งเท่านั้นเองครับ จากการที่ผมมีโอกาสได้รู้จักกับพี่เก้งเป็นการส่วนตัวนั้น พี่เก้งเล่าให้ผมฟังว่าตั้งแต่เด็กจนโต พี่เก้งเสพหนังเป็นพันเป็นหมื่นเรื่องครับ จึงทำให้พี่เก้งสามารถผลิตหนังออกมาได้มีคุณภาพ และก็มีประโยชน์ต่อสังคมอย่างมากครับ และผู้กำกับไทยหลาย ๆ คนก็ยกย่องให้เขาเป็นไอดอลในดวงใจครับ นี่ก็คือเรื่องราวของผู้กำกับภาพยนตร์ไทยที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมดูในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมนำข้อดีที่เขามีนั้นในเรื่องของการเพียรพยายามฝึกฝนตนเอง มาใช้กับคุณผู้ชมในเรื่องใดก็ได้ที่คุณผู้ชมอยากจะเก่งนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมก็จะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกับไอดอลของเราในวันนี้อย่างแน่นอนครับ จิระ มะลิกุล ผู้กำกับภาพยนตร์ไทยคนนี้ครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ The IDOL คนบันดาลใจแล้ว เจอกับเราได้ใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้าเวลาห้าทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ตอนเด็กๆเป็นเหมือนคนที่ไม่มีเพื่อนอะ หัวจุกสองอันตอนเช้าเลยนี่แม่ก็ถักเปียให้ไปสองอันเหมือนตัวประหลาดอะ